ให้ใส่ชุดขาวเสื้อขาว
ค่ะ
กางเกงขาวครับ
นี่นี่
อันนี้ไม่ขาวตรงไหนคะ
ใครส่งอะไรมาอย่าไปเชื่อตาม
ใช่ครับถือให้ผมหน่อยพี่จอยถือให้ผมหน่อย สวย
คนสวยหรือว่าของที่สวย ที่บอกว่าขอโทษนะคะที่นี่ภูกระดึงไม่ถึงครึ่งของที่นี่นะคะอ๋อนี่พอเราจ่ายตังค์แล้วบอกโหดมากนะ พอเราไม่จ่ายไม่พูดเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงเปี๊ยกป้าก้อยนะ เดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬเมื่อวานนี้เรานั่งรถจากหกโมงเช้ามาถึงที่นี่หกโมงเย็นพอดีเลย
ใช่ ใช่ วันนี้เราเป็นทริปทำบุญเราจะมาไหว้พระกัน ก็เลยถ่ายตรงนี้ก่อน เพราะว่าการไปไหว้พระของเราอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน เราต้องสำรวม
ครับ
เราจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะเราก็
ถ้ำนาคาครับซึ่งเราก็ไม่เคยมาบึงกาฬก็ไม่เคยมามาครั้งแรก
แล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าลุงกับป้าเนี่ยจะสามารถเดินขึ้นกันได้ขนาด
ขึ้น ใช้เวลาเท่าไหร่เขาบอกชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วโมงเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
ไปดูกันค่ะเราจะพยายามเก็บบรรยากาศ
ครับ ครับให้ดู
ของที่เรามาให้ดูนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ เขาขึ้นได้เราขึ้นได้
ทาง ถ้าพี่ขึ้นขึ้นได้เราต้องขึ้นได้ค่ะ
แต่วันนี้เราไม่ได้ไปรถธรรมดาเราไปเครื่องบินครับเพราะว่าเรามีนักบินพอ เหมือนจะไปบินนะนะ
เดี๋ยวเรานัดเจอสมาชิกทั้งหมดแล้วก็ไปพร้อมๆกันไม่มีการกินอาหารเช้า เพราะจะต้องกินในรถ
อ๋อ
อันนี้เป็นสมาชิกที่จะไปกับเรา อันนี้เป็นช่องยังโอของพี่
ค่ะ
ของลุงเปี๊ยก
เคยติดตามอยู่ค่ะ
ให้ใส่ชุดขาวเสื้อขาว
ค่ะ
กางเกงขาว
นี่นี่
อันนี้ไม่ขาวตรงไหนคะ
ใครส่งอะไรมาอย่าไปเชื่อตาม นี่แต่งขาวที่สุดในชีวิตละ
อันนี้
อันนี้น่าจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ครับ
อันนี้เราพอๆกันไหมคะ
อันนี้
พอๆกันไหมคะ
นี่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 
ได้อยู่ค่ะ
สำหรับคนยังกล้าถามไม่ขาวตรงไหนครับ อันเนี้ยไม่น่าไม่น่ามีปัญหาเพราะเขาใส่ขาวประจำอยู่แล้วนะ
โอ้เขาไม่ยากหรอก
แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใส่ขาวเพราะว่าเปื้อนง่ายไง
อ่ะอย่าไปเก็บภาพกันนะคะ แล้วดูสภาพของแต่ละคนว่า
ไม่ดู
ลงจากถ้ำมาแล้วจะเป็นยังไง
ดูสภาพตอนลงเลยตอนขึ้นอย่าถ่ายเลย
เออ เออ
ขึ้นถ้ำนาคาเนี่ยเราจะต้องมาบวงสรวงต้องเดินไปที่กลางน้ำเนาะนั่งเรือไปสิบนาที
เราก็จะมีเป็นบวงสรวงกันด้วยการที่เราจะไปบวงสรวงพญานาคเขาก็จะมีอุปกรณ์การบวงสรวงให้
ทำพิธีแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านแถวนี้ในการ ทำอะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่ครับถือให้ผมหน่อยพี่จอยถือให้ผมหน่อย สวย
คนสวยหรือว่าของที่สวย
นี่ช่องอะไรนี่ช่องอะไรนี่ช่องอะไร
ช่องยังโอ
นะครับเป็นวังของเจ้าปู่
ยังโอ Channel
อือลือนาคราชนะครับ
นี่เรากำลังจะเข้าอันนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้ผู้ใหญ่รวยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับที่คอยต้อนรับเราวันนี้เราต้องย่ำน้ำบอกบางคนก็ก็ถอดรองเท้า
ใครมาถึงจะลั่น
ข้างล่างมันจะเป็นรากไม้อะค่ะ
มันเป็นทรายครับ
ถ้ารองเท้าเป็นเท้าแตะน่าจะลำบากใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหสามที อ่า
เปิดน้ำเลยนะครับน้ำเปล่าน้ำเขียวน้ำแดงนะครับ
อ่ะไปช่วยกัน
ครับตอนนี้เขาเรียกว่าถวายเปิดน้ำเขียวน้ำแดง
น้ำเขียวน้ำแดง
ครับเพื่อเป็นสิริมงคล
บารมีองค์หลวงปู่ฤาษีทุกร้อยเป็นตนบารมีของทั้งเก้านาคาธิบดีปู่อนันตนาคราชปู่พระจอมปู่พญามัจจลินปู่ศรีสตนคราชดูแลพระอุรังคธาตุที่พระธาตุพนมทั้งเจ็ดตระกูลใหญ่ปู่สุวรรณนาคราชปู่ศรีสุทโธแม่ยาศรีปทุมมาปู่สุริยะวงชัยปู่อือลือปู่นาโคนาคานาคีนาคาองค์พญาคุดกดีธรรมหาราชทั้งสี่ที่ทันละสมรักษาตาวิลูหกตาวิลูปักตาทุสรตเต้าเวสสุวรรณคุณแม่พระธรณีคุณแม่คงคาคุณแม่กุศลคุณแม่ย่านางบารมีของปู่ย่าตายายจะดวงจิตดวงวิญญาณขอให้น้อมใจฝากไว้เป็นทุนละเบาส่วนบนอย่าเป็นเวรกรรมอินทาเทวะอิดังพรหมาตาเวสสุวรรณ
จริงๆแล้วเหมาะจะมาหน้าไหนคะ
เป็นหน้าหนาวจะเหมาะมากจะมีการปฏิบัติธรรมภาวนาแห่งนี้เรายังได้ชมระบบนิเวศรอบหนองน้ำบึงโขงหลงซึ่งมีพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าไร่เป็นหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์เวลามีกิจกรรมในสำนักพระราชวังมีพระราชพิธี
อ่า
ก็ตักน้ำบึงโขงหลงไปร่วมพิธีส่วนที่ลึกสุดก็ประมาณเก้าเมตรบริเวณทางโน้นก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือหาดคำสมบูรณ์คล้ายๆกับบางแสนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ถ้าไม่ได้บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าคงไม่เกิดขึ้นมีพระราชดำริให้สร้างฝายทดน้ำก็เลยกลายเป็นหนองน้ำบึงโขงหลงแต่ก่อนก็เป็นหนองน้ำเป็นคลองเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์หนองน้ำบึงโขงหลงของเรานี้นะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศนะครับโดยเฉพาะหน้าหนาวนะครับทางด้านทิศใต้นะครับ
อ่า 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 อ่า
จะมีทะเลบัวแดงนกนานาชนิดที่หนีหนาวมาจากต่างประเทศ
ชักชวน อ่า
เขาจะมาอยู่หนองน้ำบึงโขงหลงหม้อข้าวหม้อแกงลิงพืชพันธุ์หายากนะครับเป็นพืชที่กินแมลงเนาะจะมีรอบๆหนองน้ำบึงโขงหลงนะครับถ้ามีโอกาสเรียนเชิญคณะนักท่องเที่ยวมา
อ่า อ่า โอ้น่าสนใจมาก เราควรจะมากันอีก
มา
ค่ะนี่ก็เราก็ขึ้นจากเรือแล้วที่เราไปบวงสรวงกันมาเดี๋ยวจะไปหาที่ล้างขาเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินลงด้วย เท้าเปล่าจริงๆนะลุงไปติดต่อลอตเตอรี่แล้วอ่ะนี่ข้างหลังเป็นทุ่งนาพี่ใหญ่ด้วยบอกว่าทุ่งนาตอนนี้เป็นทุ่งนาที่ตั้งท้องเรามีนางแบบมาด้วย
นางแบบนางแบบเปรี้ยวปาก
<laughs> ก็ได้บรรยากาศหนึ่งนะ
ครับ ดีมากเลยอยากให้มากันเนาะเขาบอกหน้าหนาวอ่ะ
มี
จะสวย
นี่ใช่ไหมคะลุงที่เขาเรียกว่ารวงข้าวนี่นี่เขาตั้งท้องท้องท้องกำลังท้องแก่ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาบวงสรวงอีกที่หนึ่งเราเที่ยวแบบ New Normal นะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเข้านี่อุ้ย ฉีดสเปรย์เรียบร้อย
หลังจากที่ไปไหว้แล้วตอนนี้ก็มาที่ ตำหนักพ่อปู่ อือลือนาคราช ตรงนี้เลยครับ เขาบอกว่าเวลาเราขึ้นเขาเนี่ย
อ่า
หรือก็ออกกำลังสิบห้านาทีแรกเป็นสิบห้านาทีของการปรับตัวเพราะนั้น อย่าเร่งรีบ
ค่อยๆเดินไป
หลังจากสิบห้านาทีไปแล้วนะเราจะถึงจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากพร้อมไหมครับพร้อมพร้อมจะขึ้น
พร้อมไหมคะพร้อม
นี่
อ่าพร้อมมาก
เมื่อกี้เขาบอกว่าขอโทษนะคะที่นี่ภูกระดึงไม่ถึงครึ่งของที่นี่นะคะอ๋อนี่พอเราจ่ายตังค์แล้วบอกโหดมากนะ พอเราไม่จ่ายไม่พูดเลยนะ ป้าสู้นะป้าแข็งแรงอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกว่าเราฉีดวัคซีนกันมาครบทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นเขาอ่ะมันจะหายใจยากเขาก็เลยให้ให้เราอ่ะสามารถเปิดเปิดหน้ากากได้แต่ว่าเราก็จะเดินไม่ใกล้กันนะเราก็จะทิ้งระยะห่างในการ
เปิดได้ ตอนเนี้ยตอนจะขึ้นอ่ะรู้สึกยังไงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเย้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายตอนลงนะ
ดูจากชื่อค่ะผาใจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เฟียพูดก่อน เออ
ผาแรกก็
ครับ
ใจขาดค่ะ
ทำไมมันตั้งชื่อ ตั้งชื่อหมดกำลังใจจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญครับผม
ครับเดี๋ยวพักก่อนได้ไหม
เพิ่งเดินมาถึงจุด A ค่ะ
ครับ
จากที่เริ่มมันมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ก็เหงื่อออกแล้วนะ
ครับ ครับนี่ดูดิคนรอเพียบเลยเนี่ยดูดิเนี่ยเรายังขาดอีก หนึ่งพันสองร้อย
ใช่คือถ้ำถ้ำเนี่ยถ้ำนาคาพันสองร้อยเมตรนะ
เมตร ครับ ครับเราเดินมาแค่ร้อยเมตรเองเนาะ
อ๋อ เอาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
นี่ละ
ตอนนี้มันเป็นหนทางที่ไม่ลำบากใช่ไหมมันสามารถยกกล้องได้เพราะก่อนหน้านี้ก็ยกกล้องไม่ได้ไม่ไหวกลัวเดินตก
ครับ ครับ ก็อย่างนี้เดินสบาย
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ อันนี้เขาแรงดีค่ะ
คือ คนที่แซงเนี่ยเพิ่งแซงเมื่อกี้เขาหยุดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เนี่ยเขาวิ่งมาถ่ายรูปเขาไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ที่พักเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกพักเหนื่อยด้วยแล้วเขาก็ถ่ายรูปกันเขาบอกว่าแสงตรงนี้สวยจริงๆแล้วทางเดินทางเนี้ยมันก็จะเป็นทางที่ดูเย็นๆหน่อยเพราะว่า
ร่มรื่นร่มรื่น
ร่มรื่นหน่อยเพราะว่ามันไม่โดนแดดอะไรมันเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลยแล้วเราก็มาเจอเป็นกอไผ่อันนี้มันเป็นกอไผ่เลยเนาะ ตอนนี้เรามาถึงปากทางที่จะลงไปถ้ำนะคะใช้เวลาทั้งหมดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีได้ไหมคะ
ประมาณนั้น
อยากให้เห็นว่าพื้นของหลังถ้ำจริงๆระหว่างทางที่เดินมาก็ก็จะเห็นเป็นรูปเกล็ดพญานาคนะคะโชคดีมากวันนี้อากาศคือดีอ่ะงั้นจะมีแดดแต่ว่า
เดี๋ยวเราเดินทางนี้
ก็ไม่ถึงกับนั่นไป ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ห้ามสัมผัสนะเพราะว่าถ้าเราสัมผัสไปเยอะๆแล้วก็จะทำให้เกล็ดท่านหายไป อันนี้คือเป็นมุมเหรอคะ
ใช่อันนี้เป็นมุมสององค์องค์ซ้ายองค์ขวา
พี่ไก่เป็นไงขึ้นมาถึงข้างบนแล้วข้างบนเป็นไง
มหัศจรรย์มากประทับใจแล้วก็ เนาะ
โอ้
ท่านมีสององค์อยู่ตรงเนี้ย
วิวสวยมากตรงนี้เลยเป็นที่เช็คอินอีกที่หนึ่ง
วันนี้เราก็จะมาถ่ายรูปกัน หลังจากที่เดินกันมาสองชั่วโมงครึ่ง อันนี้คือบรรยากาศกินข้าว จะเห็นว่าบรรยากาศกินข้าวนี่คึกคืนมากครับ ไม่เหมือนตอนเดินขึ้นมา โดยเฉพาะเนี่ยคนที่โบกมือนะครับ สวัสดีแชมป์ครับ
อ๋อสวัสดีสวัสดีค่ะ
แชมป์มาถึงคนแรกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เนื่องจากอุ้มส้มโอมาเมื่อเช้านี่เอง
มาแล้วค่ะ
ฝึกมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ด้านนู้นก็คนพื้นที่ แต่ว่าถ่ายรูปมากกว่าคนกรุงเทพ ดูตื่นเต้นมากกว่าคนกรุงเทพครับ
ตอนนี้ก็คือหลังจากเมื่อวานเราลงเขามาเรียบร้อยนะ
ครับ
ก็เหนื่อยมาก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 
อ๋อเหนื่อยเหรอ ธรรมดา เมื่อวานนี้หลังจากลงมาแล้วเราไปอาบน้ำแล้ว เราก็ มาลองร้านร้านหนึ่งเขาบอกที่นี่ร้านเนี้ยดีมาก
ค่ะ ร้านแสงสุขเออซึ่งก็มาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้บรรยากาศข้างในสวยงามมากเลยแล้วร้านก็จะเป็นแบบว่าประมาณ
สุด ครับ
เปิดทุกวันนะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมากันได้ อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะ ของอุดร
วันนี้เราคงจะปิดทริปสำหรับอุดรบึงกาฬไหว้พระ
ไหว้พระ ก็หลังจากไปทำทุกอย่างแล้วพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสามารถขึ้นได้ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
เตรียมตัวให้พร้อม
ค่ะ วันนี้ก็ยังล้าๆอยู่อาจจะเนี่ยเมื่อเช้าตื่นเช้าไปไปไปไหว้พระอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะขอไปพักผ่อนแล้วล่ะ
ไปไหว้พระ ครับ อีกที่หนึ่งครับ ครับ
อย่าลืมนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับ
ค่ะยังโอ Channel ค่ะโอเค
ครับสวัสดีครับ
ลุง นี่คือทางที่เราจะเดินขึ้นไปเหรอ
ครับจริงๆแล้วอ่ะแรกๆมาเราคิดว่าเป็นทางบันได
อ๋อ
ขึ้นทางนี้แต่ทางนี้ดูไม่โหดนะแต่จริงๆโหดแต่ว่าดูไม่โหดเท่าบันไดนะสวยจริงๆอยากให้มากันใครใครไม่เคยมาก็มาสักครั้ง โน่นป้าไปนู่นแล้วบ๊ายบาย